B Light Black Studios ขอเสนอ Tom and Jerry ไม่มีใครไม่รู้จัก ไม่มีใครที่ไม่เคยดู เชื่อว่าเด็กที่เกิดในยุค เก้าสิบ และหลายๆ คนในปัจจุบันต้องคุ้นเคยกับการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้อย่าง Tom and Jerry วันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟังประวัติและเรื่องราวความเป็นมาของ สอง ตัวละครที่โด่งดังในโลกการ์ตูนอย่าง Tom and Jerry Tom and Jerry เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของวิลเลี่ยม ฮันนากับโจเซฟ บาร์เบร่าผู้ให้กำเนิด Hanna Barbera Studio และได้ผ่านมือของผู้กำกับผู้อำนวยการสร้างมากความสามารถหลายต่อหลายคน ก่อนที่แมวหนูคู่นี้จะกำเนิดขึ้นนั้น ก่อนอื่นผมขอย้อนกลับไปในช่วงปลายยุค สามสิบ ทั้งฮันนากับบาร์เบร่าได้เข้าร่วมงานกับ MGM cartoon studio ซึ่งการ์ตูนที่ทั้งสองคนได้คิดค้นนั้น ก็เป็นการ์ตูนแมวกับหนู ในหนังแอนิเมชันชื่อ Puss Gets the Boot ที่สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และออกฉายในโรงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยหนังดังกล่าวจะเน้นเรื่องราวของแมวสีเทาที่มีชื่อว่าแจสเปอร์พยายามที่จะจับหนูตัวหนึ่งจนข้าวของภายในบ้านพัง และเจ้าแจสเปอร์ก็ถูกคุณแม่สองขาจับโยนออกจากนอกบ้านไป แม้ว่าหนังแอนิเมชันเรื่องนี้ดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จยิ่งนัก แต่ก็มากลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของ Tom and Jerry ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน
ต่อจากนั้นฮันนากับบาร์เบร่าก็หวนกับการทำแอนิเมชันเรื่องสั้นเนื้อหาอื่นๆ จนกระทั่งโปรดิวเซอร์เฟร็ด เคมบี้ได้ขอร้องให้ทั้งคู่กลับมาทำแอนิเมชันเนื้อหาหนูกับแมวอีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่ก็ยินดี ฮันนากับบาร์เบร่าจึงได้จัดการประกวดชื่อของตัวการ์ตูนคู่หูคู่ใหม่ของเขาภายในงานสตูดิโอ และก็มีคนเสนอชื่อหลายชื่อจนกระทั่งจอห์น คาร์ animator คนหนึ่งได้เสนอชื่อ Tom and Jerry ขึ้นมา ซึ่งทั้งคู่ก็ชอบอกชอบใจชื่อนี้มาก ก็เลยกลายเป็นชื่อของตัวการ์ตูนแมวกับหนูของเขาไปโดยปริยาย และเจ้าทอมกับเจอรี่ได้ปรากฏตัวครั้งแรกกับหนังแอนิเมชัน The Midnight Snack ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ทอมกับเจอรี่ได้รับรางวัล Academy Award จากหนังแอนิเมชันชุด The Cat Concert ทู แม้ว่าเรื่องนี้ยังคงเน้นธีมแมวไล่จับหนูอยู่เหมือนเดิม แต่ฮันน่ากับบาร์เบร่าได้พัฒนาพล็อตเรื่องให้มีความหลากหลายไม่รู้จบ ทำให้ Tom and Jerry กลายเป็นการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จที่สุดของ เอ็ม จี เอ็ม ซึ่งซีรีส์ทอมกับเจอรี่รวมถึง Puss Gets the Boot ได้เข้าชิงรางวัล Academy Award ถึง สิบสาม รางวัล และคว้ามาได้ถึง เจ็ด รางวัลด้วยกัน มากกว่าการ์ตูนตัวอื่นๆเสียอีก ทว่าในช่วงทอมกับเจอรี่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดนั้น สื่อโทรทัศน์เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น จนมีผลกระทบต่อบริษัทหนังต่างๆ ซึ่งรวมไปถึง เอ็ม จี เอ็ม ที่มีปัญหาเรื่องการเงินจนต้องปิดตัวลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถัดจากนั้นหนึ่งปี ฮันนากับบาร์เบร่าได้ก่อตั้งสตูดิโอของตัวเองเพื่อผลิตผลงาน ภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ ซึ่งต่อมาก็ได้หยิบเอา Tom and Jerry กลายเป็นแอนิเมชันบนหน้าจอโทรทัศน์จนถึงปัจจุบัน หลังจากการปิดตัวของ เอ็ม จี เอ็ม Tom and Jerry ก็ถูกบรรดาโปรดิวเซอร์อย่าง Gene Deitch แห่ง Rembrandt Films และชัคโจนส์นำไปทำใหม่จนกระทั่งกลางยุค หกสิบ Tom and Jerry ถูกนำไปฉายทางโทรทัศน์ ส่วนลักษณะดีไซน์ของตัวละครนั้น ทอมจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณะไปเรื่อยๆ จากที่ช่วงแรกๆจะมีลักษณะเป็นแมวขนดก หน้ากลมบล็อกจนกระทั่งปลายยุค สี่สิบ ทอมมีลักษณะกลายเป็นแมวที่หล่นทอนรายละเอียดลดลง และเคลื่อนไหวด้วยสองเท้าจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งผิดกับเจอรี่ที่แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเลย โดยในช่วงกลางยุค สี่สิบ มีการเสริมสร้างความตื่นเต้นของเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกับความรุนแรงที่แฝงมากับเนื้อเรื่องมากขึ้น และสุดท้ายนี้ B Light Black Studio ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของ Gene Deitch คุณจะเป็นตำนานตลอดไป